ใครว่าไหมคะว่าตั้งแต่มาทำครีเอเตอร์เนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นดาราหน้ากล้องก็มีความสุขไปอย่างหนึ่งนะ เออพี่ศิว่านะ คนเราเนี่ยบางทีความสุขที่เราหาอยู่อ่ะ ก็จะไม่เจอนะ พอมาเจอมันก็เป็นแบบเออ ใช่แล้วแหละอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> มาไหม เออ เป็นดาราหน้ากล้องมันก็ดีไปอย่าง <laughs> ใครไม่ดูเราก็ดูตัวเองใช่ไหมคะ <laughs> อย่างน้อยก็ใครมาเห็นเขาก็ต้องมีความสุขบ้างแหละเนาะที่ได้ดูเราเนาะใช่ไหม วันนี้พี่ศิมาทำความสะอาดตรงนี้นิดนึงค่ะ จะเป็นแบบว่า เออ เออพี่ศิเอาไม้เนี่ย เอาไม้มาแอบหนาวไว้ตรงนี้ค่ะ ไม้ประดับพี่ศิเนาะเนี่ย บางทีมันก็ขายได้นะ คือเพื่อนเพื่อนของพี่ศิก็เอาไปขายให้นะคะ จะเป็นเอพวกไม้ประดับเนี่ยนะคะ นี่ นี่ค่ะ พี่ศิให้ดู เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่ศิให้ดูนะ ตั้งกล้องก่อนนะ เป็นไม้ประดับที่พี่ศิเอามาปลูกไว้ เอ่อ ทำเล่นๆไปก็ขายได้นะว่า เอ่อสุรีเพื่อนเขาก็จะเอามาขาย เอาไปขายให้ ก็เขาไปขายให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นกระบองเพชรนะนี่ค่ะ อันนี้ก็ตอนหน้าหนาวมันไม่สวยหรอก แต่เวลาหน้าร้อนแล้วมันจะออกใบสวยมากๆเลย เป็นชั้นเป็นชั้นนะคะ เนี่ยค่ะ ชั้น โอ้พี่ศิก็ลืมชื่อว่ะ <laughs> นะอันนี้ยิ่งสวย อันนี้แหละที่พี่ศิชอบปลูก เพราะพี่ศิชอบมันมากเลยค่ะ แล้วก็สามารถขายได้ดีด้วยด้วยเลย แล้วก็มันทนหนาวด้วยนะ แต่ว่าถ้าตากน้ำค้างจริงๆมันก็ตายเหมือนกันนะคะ นี่พี่ศิเอามาแอบไว้ใต้ต้น เอ่อ ใต้ต้นเฟิร์นค่ะ ต้นเฟิร์นเนี่ยคู่เนี้ยสวย เนี่ยค่ะ พี่ศิเอามาแอบไว้ เออ ไรนะคะ เนี่ย อ่ะ ให้ดูตรงนี้ถ้าใครกำลังแบบคิดมากนะคะ นี่ค่ะ ต้นอะไรคะ ต้นปรงค่ะ <laughs> เห็นไหมคะเนี่ย ต้นปรงพี่ศิ <laughs> นี่ค่ะ อย่าคิดอะไรมากเลยนะคะ ปลงปลงมันไปซะบ้าง พี่ศิก็บอกตัวเองแบบนั้นแหละ <laughs> อ่า ให้ดูอีกทีค่ะ นี่คือตะไคร้พี่ศิค่ะ นี่ ตะไคร้งามมากๆค่ะ งามมากเลย ขนาดหน้าหนาวปีนี้ยังใบยังไม่ตาย <laughs> ปีที่แล้วพี่ศิไม่รู้นะ พี่ติตัดใบมันทิ้งอะ มันก็ตายเกือบหมดเลย <laughs> แล้วพี่ศิก็เลยปลูกใหม่ มันก็ขึ้นมาสวยงามมากๆเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ อืม จะให้ดูอะไรอีกเนาะ วันนี้ว่างก็ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปนี้เราตักผ้านะคะผ้าปูที่นอนค่ะ เดี๋ยวพี่ศิให้ดูต้นไม้ที่พี่ศิปลูกอันนี้ก็สวยมากเลยเพื่อนๆค่ะ โอ้เนี่ย สวยไหมสวยเนาะ น่ารักสวยมากสวยมาก ใบพวกนี้มันจะไม่ค่อยตายหรอก เพราะว่าเนี่ยมันก็จะงอกใบของมันก็จะงอกเหมือนกันนะ มันไม่ตายแต่ว่าเวลาปลูกแล้วมันจะสวยค่ะ สวยมากๆเลย ยิ่งออกดอกมา อันเนี้ยก็ยิ่งสวย วันนี้พี่ศิพาชมสวนพี่ศินิดหน่อยนะคะ มีอยู่นิดหน่อยกับเขานั่นแหละ แต่ก็พอได้ทำค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ